มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม มงคลสมัย ประดุจฉัตรปกป้องพระศกไทย เกียรติเกริกไกลขจรทั่วทั้งธานินทร์ ทรงปรีชาเชี่ยวชาญการทหาร พระราชทานโคกหนองนาไทยทุกถิ่น ได้พลิกฟื้นอาชีพได้ทำกิน ด้วยบารมีองค์ทศมินบดินทรา เจ็ดสิบสาม วรพรรษาองค์จอมราช ขออำนาจเทวฤทธิ์ทุกทิศา น้อมถวายพระพรชัยไตรโลกา เทิดบุญญาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสัจจาฝ่ายคำตาศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร